สวัสดีครับ ผมชื่ออากิครับ เป็นคนญี่ปุ่น กำลังเรียนภาษาไทยอยู่ครับ วันนี้เราจะไปวัดน้ำใสจากสถานีเกียวโต กันครับ ถ้าจะไปวัดน้ำใส ไปกับ สี่ร้อยหกสิบเอ็นครับ ถ้าจะไปที่อื่นๆซื้อ one day pass ดีกว่านะครับ ไป ซื้อ one day pass ตรงนี้ได้นะครับ อันนี้เฉพาะรถบัสนะครับ ผู้ใหญ่หกร้อยเยน แล้วก็เด็กสามร้อยเยนนะครับ แล้วก็อันนี้รถบัสและ รถไฟใต้ดินด้วยนะครับเก้าร้อยเยนนะครับ แล้วก็อันนี้ two day pass นะครับ นี่คือ สถานที่รอขึ้นรถบัสนะครับ ไปวัดน้ำใสนะครับ หนึ่งร้อย กับ
次のジェイアール高速バス乗り場ご案内はしちじにじゅっぷん発となります。
สองร้อย หกนะครับ หนึ่งร้อยคือ รถด่วนนะครับ
しちじにじゅっぷん発、
หนึ่งร้อย
四条大宮から立命館大学経由山科高尾栂尾行きが
ขึ้น จาก ดีหนึ่งนะครับ สองร้อยหก
ジェイアールさんばん乗り場にこの後到着予定です。
จาก ดีสองนะครับ ไป
しちじにじゅっぷん発。
สถานที่รอขึ้นรถบัสนะครับ สายหนึ่งร้อย ขึ้นจาก ดีหนึ่งนะครับ ที่นี่ดีหนึ่งนะครับ แล้วก็ สายสองร้อยหกนะครับ สองร้อยหก ขึ้น ขึ้นจาก ดีสองนะครับ ตรงนี้นะครับ
คุณผู้หญิงคนนั้นไปนั่งนี่
อื ลงสถานีโกโจซากะนะครับ ถ้าจะไปกิออนหรือ วัดทอง อาราชิยามะ ขึ้น ตรงนี้นะครับหมายเลขสองร้อยสองนะครับแล้วลงที่คุมาโนะจินจานะครับ ถ้าจะไปวัดทองหมายเลขสองร้อยสี่ลงที่คิงคากุจิมิจินะครับแล้วก็จะไปอาราชิยามะหมายเลขเก้าสิบสามนะครับ ลงที่อาราชิยามะเทนริวจินะครับ ลงสถานีโกโจซากะนะครับ แล้วก็เดินไปนะครับ ประมาณสิบนาที วัดน้ำใสนะครับ
你的姿态，爱你就自由自在，我存在的意义，只希望能陪着你。想知道你的心情，亲爱的，你听见我了吗？其实好想念你，但我也害怕你的回答。我真的希望你能够靠住我。
ถ้าเข้าข้างใน ต้องเสีย ค่าเข้าด้วยนะครับ ผู้ใหญ่สี่ร้อยเยนเด็กสองร้อยเยนนะครับ ซื้อตรงนี้นะครับ
我会多精彩。
ตอนนี้ เราอยู่ที่ข้างในวัดน้ำใสนะครับ นี่คือ บรรยากาศวัดน้ำใสนะครับ ตอนนี้กำลังก่อสร้างนิดหน่อยนะครับ
自由自在，我存在的意义，只想永远陪着你。
ตอนนี้ซื้อของที่ระลึกก็ได้นะครับ
只充满着期待
ปีนี้ วัดน้ำใส ปรับปรุง เสร็จแล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณสองปี สามปีครับ เฉพาะ หลังคาอย่างเดียวนะครับ
最喜欢你的姿态，爱你就自由自在，我存在的意义，只想永远陪着你。
只想永远陪着你。
はい บรรยากาศข้างในวัดน้ำใสเป็นยังไงบ้างครับ เราจะกลับสถานีเกียวโตนะครับ ไป
嗯嗯，望着你的表情，亲爱的，你能否告诉我？我怕有点刻意，但我其实一直好想说，我真的希望你能够靠住我。如果你愿意，请说出口，我不在乎结果。只充满着期待，有你和我会多精彩。每天每分每一秒，如果你遇到烦恼，请不用太在意，我在这陪着你。最喜欢你的姿态，爱你就自由自在，我存在的意义，只希望能陪着你。想知道你的心情，亲爱的，你听见我了吗？其实好想念你，但我也害怕你的回答。我真的希望你能够靠住我，如果你愿意，请说出口，我不在乎结果，只充满着期待，有你和我会多精彩。哦，每天。
ไป สถานีเกียวโตหรือ ศาลเจ้าฟุชิมิอินาริขึ้นรถบัส ตรงนี้นะครับ ชื่อโกโจซากะนะครับ ขึ้นรถบัสหนึ่งร้อยหรือ สองร้อยหกนะครับ ถ้าจะไปฟุชิมิอินาริต้องเปลี่ยนที่นานาโจเคฮันนะครับ หมายเลขมินามิห้านะครับ ลงที่อินาริไทชะไมนะครับ ถึงสถานีเกียวโตนะครับ ผมดีใจมากว่า ถ้าหาก คนดูแล้ว รู้สึกว่ามีประโยชน์หรือ ดูแล้วอยากไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปใหม่นะครับ บ๊ายบาย